ส่วนผู้ใหม่เบิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ มาเดินมานั่งจะให้บกพร่องเด้ คันเฮามีโอกาสได้เพียรสร้างเดินนั่งอย่างซี่แล้วโอ้ย มัน หมอภาษาบ้านเฮารถใหม่เนาะ รถใหม่บ่คือรถเก่าเด้ คำว่ารถใหม่นี่มันห่าวเด้ แต่ว่ารถเก่านี่ แม่นสิเร่งปานใดมันก็เร่งบ่ไปได้เนาะ มันเก่า คันเก่าแนวนั้นอันนั้นคือรถหวา แต่ว่าคันเฮาบ่แม่นรถดอกเนาะผู้เก่าก็เป็นผู้ช่ำชองดีแล้วเป็นแบบอย่าง ทำหน้าที่ของเฮาผู้ช่ำชองของดีแล้วอันนี้ล่ะสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ที่เฮา เอาผู้ที่ ขวัญควายเด้อทางลงครัว แม่ออกแม่ตนพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลาย ทำหน้าที่สมบูรณ์สมบูรณ์กะพากันอยู่เย็นเป็นสุขรับพรจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เพิ่นผู้มาปฏิบัติธรรม เข้าปริวาสกรรมนำปฏิบัติธรรมอยู่นำกัน กะกันเป็นตามรายการนี้กะพระ ปริวาสกรรมสี่สิบ สี่สิบส่วนอาจารย์กรรมนี่กะสิบหก คันมันจำบ่ผิดก็จังพากันไปลงทะเบียนให้เด้อ คันมัน ขาดเขื่อนแนวใดก็ขออภัยแต่ว่าก็นับ อันเบิ่งเมื่อคืนนี่ อาจารย์กรรมนี่สิบแปดแต่ว่าเพิ่นลงไว้นี่สิบหก ฉะนั้นเพิ่มเขาเอา ลูกกรรมสี่สิบอาจารย์กรรมสิบแปดแม่จีเพิ่นลงทะเบียนนั้นสิบหก กันผู้บ่ทันลงก็ไปลงให้แน่เพื่อสิฮู้จำนวนที่แท้จริงของเพิ่น แล้วก็อุบาสกห้าท่าน อุบาสิกาสิบเก้าคน จืดไปเรื่อยจืดไปเรื่อยที่บ่ยากแนวใดบ่ทันว่าฉะนั้นก็มาเพิ่มเสริมเติมแต่งนำกันเด้อ แนวใดบ่ทันสมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ไว้แนวใดบ่ทันดีให้มันดีไว้ดีภายนอกพอได้สร้างบารมีดีภายในนั่นจังสิแม่นส่วนอาศัยได้มื้อนี้มื้อหน้าคิดจังซั่นแล้วอย่าให้มันบกพร่องทั้งภายนอกและภายในคันว่ากายกับใจนี่ให้มันดีเบิดทุกส่วนอาศัยกันตั้งแต่หัวหอดเท้ามีแต่แนวดีๆสมประกอบแล้วทุกสิ่งอย่างนั้นเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ได้ย้อนว่ากายกับใจมันสมบูรณ์ ท่านแม่นเป็นราชาเจ้ายศในเกียรติ เรื่องลือก็คือจังลอเก่าเฮาผุนพระองค์นั้นสมบูรณ์แท้เป็นที่กราบไหว้สักการะของราษฎรชนทั้งหลายพระสงฆ์องค์เจ้าก็เจริญรุ่งเรืองมาได้ย้อนเพิ่นมีความสมบูรณ์ทางศีลทางธรรมทรัพย์ภายนอกภายในบ่อึดบ่อยากแม้เฮาหูเห็นตามความเป็นจริงจังสีแล้วเฮ็ดจังใดเฮาที่สมบูรณ์คือเพิ่น เฮาคือจังสีแล้วเพียรสร้างเอาสมบูรณ์ทุกดวงจิตทุกชีวิตเด้อ สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติน นานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสาเพเต กาสาเพเตปยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปัตตวาสาเพเตตุนิมิตสาเพเตอภวังคาราวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโกปรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาตุ ภกยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอัน รายาปิวินาสันตุจเตสสาสยสีติตัสราปังโสติปกยังสุขังพรังสิริอายุจวัน จะโภคังโวติจยัน สัตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาภ กรังราคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภา นัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสาภมังกรังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสาปมังครังรา ตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเว ทาโสติภวันตุเต นิมนต์ เก็บปัด